นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ในเครื่องดูดฝุ่นที่ยักษ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับ เป็นเกมเครื่องดูดฝุ่นที่ชื่อแมปว่าจำลองการกินสุญญากาศนะ เหมือนอวกาศแต่ไม่ใช่นะ อันนี้มันเป็นแบบจำลอง ผมจะกินก่อน แต่ทำไมตัวมันอยู่ที่เลขหนึ่งอยู่เลย นะ มันจะขึ้นให้นะ มาแล้วมาแล้วมาเลย ปืน10,000ให้ได้ มา อันนี้ผมจะรีบเก็บทีเดียวเลยนะ มา ตอนนี้ผมอยู่ที่ 2K แล้วนะ จะได้กินเพื่อนแล้ว อันนี้มีโล่นะ กินเพื่อนยังได้อยู่ ไอ้กินเพื่อนไม่ได้เพียงจับเมื่อกี้ได้แล้วถ้าเกิน 3,000 ขึ้นไปเราก็กินได้ระหว่างที่เขาอยู่ 2,000 มา มาแล้วมาแล้วข้างหลังมาแล้ว โอ้ ผมเก็บทีเดียวเลยนะ จะได้ไม่เสียเวลา ให้มันเก็บทีเดียวประมาณ50 กว่านาทีเลย ประมาณสักประมาณนั้นนะเอ้ย เอา มา ติดเนี่ยก่อน มีคน 2,000 แล้วนี่ มาไปกินไปก่อนเลย กินไปก่อนเลย กินไปก่อนเลย กินไปก่อน กินตามติดๆไปก่อน เฮ้ย ทีหนึ่งตามติดเลย เฮ้ย ทีหนึ่งอย่ามากินฉัน ผมลืมบอกอะไรไปนะว่าที่หนึ่งอะตอนนั้นอะคือแบบมันตามอะไรก็ได้อะ เขาเคี่ยว มาแล้วมาแล้วเขาเคี่ยว เขาเคี่ยวมาแล้วเขาเคี่ยว เอ้ยเกือบโดนใน100,000กิน วายอาจจะไม่รับแล้วกัน 10,000 10,000 หนึ่ง 10,000อะไรยังไม่รับแล้วกัน รับตอนมี นะ 6,000 ฐานะนี้แล้วก็ตาม 2,001ไปก่อน หา speed นี่ แล้ว2,001มัน bug เหรอ เฮ้ยมี 10,000เจ๊กเจ๊กเจ๊กอยู่ที่สองได้ไง นี่เป็นสาม เดี๋ยวไปกิน เวลาที่ผมอยากได้ผมต้องมีกระโหลก เพื่อไปจ่ายเขาพิซซ่าชอบกระโหลกค่ะ มาหา 4,000แล้วตอนนี้ ออกตามล่าแล้ว เราตามล่าอะไรตรงนั้นไม่ใช่เอ้ยนี่แบบไม่ใช่ เอาเอ้ยมีอะไรคะหมื่นยาคีชันไปแล้วที่สี่ด้วย เราผมที่ห้า อยู่ไหนอยู่ไหนอ่ะ10,000นี่ตามติดเลยตาม 2,000ก่อนเอาเพิ่ง2,000เองเหรอ ไปก่อนแล้วไปก่อนแล้วหนีลี10,000ก่อนแล้วนี่ไงข้างหลังอ่ะ15,000เนี่ย เออนั่นไงเจอแล้วเจอแล้ว ตัวตึงเจอแล้วตัวตึงเจอแล้วเจอแล้วตัวตึง ตัวตึงตัวตึงเจอแล้วเจอแล้วตอนนี้ ตัวตึงเจอแล้วนี่เอ้ยเฮ้ยหนีเหรอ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 หนีไม่ได้หนีไม่ได้หรอกเอ้ยใช้ speed อะขี้โกงอะใช้ speed มา คราวนี้แล้วก็ โอ้ยต้องเก็บไปด้วยเลยเนี่ยไอ้หมื่นหนึ่งละสบาย เอ้ยถ้าเราเก็บไปได้เราหันไปเราหัน เอ้ยเอ้ยเอาพี่เกือบแล้วเกือบแล้ว ตายเอ้ย20,000ตามติด เอ้ย14,000เอ้ยใกล้กันมากเลยเราต้องเก็บ เก็บก่อนเก็บก่อนเก็บก่อน เก็บให้เยอะก่อนเก็บให้เยอะก่อน โอ้ยตามติดกันมากเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอามันเข้าที่หนึ่งไปแล้วอะ มีคนเข้าที่หนึ่งไปแล้ว เอ้ยมีคน7,000เราต้องตามล่า7,000ก่อน ไหนนะ8,000โอ้อยู่ที่หกลังท้ายเลยลังท้ายมากเลยเฮ้ยไอตัวฟ้าฟ้าอะไอตัวฟ้าฟ้าตัวใหญ่ ไม่ใช่ ตัวใหญ่เกิน มาได้สองอันแล้วแต่ยังไม่เก็บเก็บทีเดียวรวดเดียวนี่40 นาที
พูดเบา ๆ
รวดทีเดียวอะ อ้าว ตามล่า14,000ก่อน นี่เหรอ
พูดในใจ
มา ไม่ดีไหม มันยังไง14,000เจอแล้ว ลำโดนลำโดนลำโดน40,000ไล่ผมไล่แทนแล้วกัน17,000 17,000ไล่ 16,000ตรงนี้ก็เลยเจ๊ก เจ๊กไล่แล้วตอนนี้40,000ไล่ผม40,000ไล่ผม เนี่ยถ้าเป็นทีเดียวผมรวดเดียวเก็บให้หมดเลยแม่งไอ้เจ๊กไอ้เจ๊ก แม่งเอ้ย มากินอย่ามากินกู อย่ามากินกู เอาอยู่ไหนเอ้ย20,000เหมือนกันแต่ว่าเขาใช้ speed อะทำยังไงดีถึงจะหาเอ้ย ไอ้เจ๊อย่ามาไล่กู กูขอรอดไปก่อนอ้าวไอ้20,000ไอ้20,000ขอกินหน่อยขอกินหน่อยขอกินหน่อย รับไปเลย เหี้ย ยังไม่ทันกินเท่าไหร่เลย เจ๊กยังไม่ตามกูเจ๊กยังไม่ตามกูเจ๊กมาไหน แลลูกอม เอ้ยเท่ากันแล้ว ไอ้ โดและโดและตัวนี้เขามากกว่าแล้วเขามากกว่าแล้ว อยู่นิ่งๆไว้ก่อน กิน กินเลย กินเลย กิน กินให้รีบเลย มาชนะนี้แล้วต้องเข้าไปที่นู่นก่อนกินไม่ได้หรอกอยากไล่ก็ไล่ พอผมเห็นเลขเกิน2,500รีบหนีกันเลย มาอยากไล่ก็ไล่ใครจะไล่ก็ได้ ตอนนี้มีโล่กินไม่ได้หรอก เอ้ยเอ้ยเอ้ยมาแล้ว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 เกินแล้วเกินแล้วเกินแล้วไม่มีโล่แล้วเกินแล้วเกินแล้ว ไม่นะไม่นะ
พูดเบา
ไม่นะไม่นะ ไม่นะไป มาแล้วมาแล้วมาแล้วตอนนี้ ลังไทยไม่เอ่ยลังไทย ลังไทยไม่เกี่ยว เจ็บตีแล้วแม่เจ็บตีไหมเนี่ย ไม่เจ็บหรอกมันไม่เจ็บหรอกกินไปเรื่อยๆเลย กินไปเรื่อยๆนี่แหละ เอ้ย เอ้ยไปไหน หนีก่อนหนีก่อนเดี๋ยวโดนอีกเลย เสียกโดนระดับหนึ่งกิน บายลายละต้องบายลายละโอ้ QO นี่ไม่ คิวไม่ได้อีกคิวไม่ได้อีก2,000มี2,000มีคนลังท้าย ตามล่าไปกินก่อน3,000แล้วเขา3,000แล้วตอนนี้ตามล่าก่อน นั่นเปล่า จริงด้วย จริงด้วย4,000อยู่ โอ้เขา140,000เนี่ยโอ้ ไอเสียเขาโดนมานะแม่ เขาโดนจริงด้วย150,000แล้วนู่นน่ะ อย่า ใช้สปีด นี่เป็นไรอ่ะเอ้ยเดี๋ยว อ้าวเหี้ย90,000มาไล่แม่งเอ้ย กินใครมาเนี่ย90,000ไปปล่อยกูแล้วเอ้ยเกือบเกือบ เอาเจ๊ก16,000เอ้ย เสือกโดนแน่งเสือกโดนจนได้ โดนจนได้กิน เล่น เสือกโดนจะได้เอ้ย เอาแล้วที่หนึ่งไปทำอะไรเนี่ย เขาลงไปเอาอะไรสักอย่าง เขายังไม่ได้เล่นหนึ่ง ไม่รู้ว่าเขาทำอะไร เขาว่างบัก มาแล้วมาแล้วเขามาแล้วตามมาแล้ว มา ตามใครไล่แล้วเอ้ย40,000ใครวะเนี่ย ไอช็อกโกแลตไอช็อกโกแลต ช็อกโกแลตแสนหน้าอร่อย มีคน อ๋อเอ้ย ไอคนที่มันหนึ่งอ่ะเหี้ย เอ้ยไปก่อนนี่100,000โอ้ย ตาม40,000แล้วกิน40,000ไปแล้ว เขา190,000แล้ว กิน40,000ไปแล้ว40,000 50,000อะไรอ่ะ เอ้ยตอนแรกเขา140,000นี่เขากิน50,000แน่เลย กิน50,000แล้วแน่โอ้ย มัน 1K แล้ว 1K แล้วตามติดสกูหน่อย โอ้ คนท้ายมันอีกแล้ว โอ้ยที่หนึ่ง โอ้ยเฉียดมากเฮีย10,000ไปก่อน ไปก่อนเฮีย400,000แม่งแล้วเหรอ อีเจ๊ เร็วมากเลยอ่ะ400,000แล้ว เขา400,000แล้วอ่ะดูดิ หลังจากหมื่นสองหมื่นไป400,000แล้ว ทางหลังเจ๊กรีบไปทางนี้รีบไปทางนี้ไล่ตัวเล็กก่อน อย่างแรกไล่ตัวเล็กไล่ไม่ได้อีกแม่งเอ้ยตัวนั้นดำ โอ้ยจะไล่ได้ไหม เดี๋ยวเขาอยู่นู้นแหละตามเขาทัน แค่นั้น เออนี่แน่งับไปซะงับไปซะ14,000แล้วงับ <laughs> เขาหยุด ไม่ได้เล่นอะไรเลย ไปตามไมโลก่อน โอ้ย เฉยแล้วเฉยแล้วเฉยแล้วไอ้ลูกอมลูกอมเฉยแล้วเฉยแล้วแกเฉยแล้ว เฉยแล้วไปแล้วไปแล้วก่อนไปแล้วก่อนเฮ้ยใครวะ ยังแก8,000เอ้ย แล้วเขาจะเสร็จไหนแล้วเนี่ย นี่ เอ้ย หนีเหรอหนีเหรอหนีไม่รอด หนีไม่รอดใช่ไหม อ๋อ รู้แล้วถ้าโตขึ้นอาจวิ่งไวขึ้น เดี๋ยวไม่งั้นกดเอ้ยนี่กินได้นี่กินได้ นี่15,000ผมเอ้ยอ้าวเกือบได้เกือบได้ เกือบนับได้ กินไปด้วย หาอะไรกินไปด้วย โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วเขาตามติดแล้ว หากิน หาทำมาหากินก่อน จะไม่ได้แล้ว ของฉันมานี่อาหารโปรดฉัน กินไม่ได้อีก กินก่อน สองมือแล้ว โอ้ย คนนั้นตามติดมากเลยผมอยู่ที่4เขาอยู่ที่5ตามติดแบบเฉียดหนีเอ้ยเหี้ยตัวใหญ่แล้วเหรอตัวใหญ่แล้วเหรอ ตัวใหญ่แล้วเหรอมึงโดนสักหน่อยมึงโดนสักช็อต มากินไปด้วยดีกว่า กลมของกู้ มา โอ้23,000แล้ว ฐานะนี้ ต้องมีอะไรสักอย่าง มา ต้องมีอะไรสักอย่าง8,000ตามกูติดใช่ไหม ไอ้ 8,000 มาไอ้กะเออ
แต่ ยังดูไอ้ตอน ดู
เสือกโดนเจ๊กัดแล้วเสือกโดนไอ้เจ๊กัดแล้วโอ้ยครับ
ไอ้แตงดู จะดูที่ว่าเขาตอกแขนแบบ
โอ้ยอ่ะหนีก่อน หนีมาหา10,000ก่อน30,000ก็เอ้ยไม่เอาเขากิน10,000ไปแล้วอดกินแล้ว อาหารกูจะกินเพื่ออะไร
มันไม่ดูแต่ว่า
ที่สี่อยู่ ที่สี่อยู่ อ้าวเสือกที่ห้าแล้วคนแซงไป30,000แล้วเนี่ย ตอนนี้ผมยังไม่รับนะ ผมยังไม่รับดีกว่า เพราะว่าผมรับทีเดียวนี่สูงขึ้นเลยแบบมันดีขึ้นเลย มันจะดีขึ้นพอรับทีเดียว ในฐานะที่ผม100,000 200,000แล้วอะแล้วพอผมรับทีเดียวอะโอ้ย เสือกนี่แม่ง500,000แล้ววะจะ600,000แล้วจะ600,000แล้วดูดิ เอ้ยไปทำอะไรมาเนี่ย
เออ
กินเพื่อนเหรอ
สอง
30,000 30,000 30,000 30,000 30,000หนีก่อนเสือกหนีก่อน เสือกหนีก่อนเอ้ยใครอะ30,000อีกแล้วโอ้ยเจอ30,000อีกตัวละ เจอ30,000อีกตัวละ โอ้ย อ้าวเฮียเจ๊กินไปแล้วเหรอ
สงสัย
ไวขนาดนั้นเลยเหรอ630,000แล้วเนี่ย630,000กว่าแล้วเนี่ยโอ้โห ไปทำอะไรกิน โอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วเมื่อกี้เสือกวิ่งเข้าไปหาไม่อย่ากัดฉัน
นี่ดู
อ๋อรู้แล้ว
คือของมันนะมันเป็น
ตัวใหญ่ มา ตัวเล็กก่อน
ไม่ดูไงมันใส่ไปอย่าง
ตามติดมากเลย หนีก่อน
เอาใส่
จากนี้ถ้าเขา
ตรงนี้ไอ้
หาไกลขึ้นอ่ะ
มันแข็ง
ไปไม่ได้โอ้ยยังไม่ยังเอ้ย speed เจอ speed
ไม่รู้ เนี่ยจะดูตรงที่มันเป็นแข็ง
เอา speed ก่อน เอา speed ก่อนเขาจะมาหาไหม40,000อย่ามาเอาของฉัน
ดู ตรงนี้ต้องมีที่ใส่หัวมัน
นี่แน่ speed ไปหานู่นใช่ไหมฮะ speed หนีเลย
นี่
หนีเลยเนี่ย10,000 10,000อยู่ไหน
คิด
เอา อะไรกันวะเนี่ย เฮ้ยเจ๊ตามไม่ทันแล้ว กลายเป็นจะมาอีกฝั่งเหี้ย5,000 5,000ขอให้งับสักหน่อยเอ้ยนี่แน่เว้ย พอดีเลยเอาเหี้ยเจ๊กมาแล้วเจ๊กมาแล้วเจ๊กมาแล้ว
เดี๋ยว
เจ๊กมาแล้ว เจ๊กมาแล้วมาแล้วมาแล้วมา600,000มาแล้วเจ๊กมาแล้วไง
เดี๋ยวบอกให้
เจอมาแล้ว เจ๊กมาแล้วเจ๊กมาแล้วมาแล้ว
จะทำผมอยู่
โอ้จิ๊ก เอ้ยจอยเขาชื่อจอยเอ้ย ให้กูรับสักหน่อยดิ เออหนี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 เสือกหนี เอ้ยเกือบรับ 6,000 แล้วแหละเอ้ยหนีก่อนหนีก่อน เอ้ยมันเข้าผมเข้าไปที่600,000โดนกินไปแล้วโอ้ไป146,000กว่าแล้วเนี่ยโอ้ยเอาเจอโลเจอโลมาเยลโล เจ๊กเจ๊กเจ๊กไอ้นี่เกิน ไอ้นี่เกินเอาแล้วจะหนีไปทางไหนได้เนี่ยเอาเหี้ย เอ้ยโดนหลอก
แต่นี้ตอนที่ไม่
ฮ่าเฮ้ยที่หนึ่งแล้วเหรอ
ตอนที่
เดี๋ยวที่หนึ่งอะ
เขียวที่
เจ๊ก <laughs> ที่หนึ่งได้ไงมี1 ล้านลาออก ต้องมาเริ่มใหม่มั้งเนี่ยโอ้ย เสียเวลาตาย อ้าว ครั้งนี้จะไม่ยอมโดนกินแล้ว หาสปีดให้หมดเลย ลังท้ายคนเดียวเลยเนี่ย คนเดียวในโลกเลย ไหนกินให้เยอะกินให้เยอะ กินให้เยอะไปก่อนแล้วก็ไล่10,000กัดกัด อย่างเดียวคือหาอมยิ้ม อมยิ้มสีเดียวเอ้ย เจอ6,000เอ้ยเจอ10,000
มันหามัน
มันเจอ 7,000ละ
ไม่
โดนแน่8,000แล้ว8,000แล้วไวยังเลยอะ8,000เอ้ย โอ้เกือบแล้ว โอ้ยเจ๊กนี่ไวมากเลยอะ เสือกจะไล่กูตลอดเลย ตอนนั้นก็ มีคนเสือกไล่ เกือบ ทุกรอบอะ ได้สปีดมันเนี่ย ไม่ใช่หันมาแล้วเห็นตัวอะไรนะ คือแบบ หันมาแล้วเห็นตัวอะไรอ่ะเหี้ยสองตัวสองตัวสองสามตัวแม่งเอ้ย หนีก่อนกูหนีก่อนเอ้ยกูหนีก่อนหนีก่อนกูเอ้ยไม่โคโค่อยากกินฉัน มาดูนี่ได้อะไรมาละ
ทำไมไม่ตัว
มีห้ามีเจ็ดอย่าง
มันไม่มี
มาคอยรับทีเดียวเลยแล้วกัน
ใบมันไม่ได้
รับทีเดียวจะได้ผล มีการรับทีเดียวด้วย อยู่มานานแล้วเหรอ เอาเดี๋ยวไวจังที่หกป่ะเนี่ย 5 6จริงด้วยหก ที่ห้าแล้ว แล้วเขาจะออกที่อะไร พอตายปุ๊บออกปั๊บ ว่าอย่างนี้เลยอย่างนี้เลยตายปุ๊บออกปั๊บ แล้วทันทีที่ผมต้องเปลี่ยนแมปก็คือผมใช้สาระแบบใหม่ สาระ อารีสปอร์ต ไปเอ้ยนี่
ตอนนี้ไม่ดวงอีกอยู่แวบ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 อยู่แต่นี้ว่า
อันนี้ไงเอา ไม่ได้ เฮ้ย เอ้ย 80,000 อย่ามาไล่ฉันปล่อยฉันรอดไปก่อน มี speed พอดีเลย มี speed พอดีเลย พอดีเลย มี speed เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวกี้ นี่เนี่ย น้ำตุกอมให้หมด งับไปซะโอ้ยลูก เอ้ยเขาเติมอันนี้ป่ะน่ะ อันเนี้ย ยังไม่รับ เออรับก่อนก็ได้ กลับเสือกเนี่ยแสนแล้วมั้งเนี่ย ที100,000แล้ว รับทีละ100,000มาตามล่า เลย100,000แล้วตอนนี้100,000แล้ว เกือบจะโดนโอ้ยใกล้กับคนอีกคนนึงมากเลยแม่โอ้ยเจ๊ก ไม่100,000แล้วจะมากินฉันอีกเหรอ